กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบเคารพทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อกุ้งนะคะบุญญาใจค่ะ กุ้งเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมสังกัดสวนป่านาบุญเก้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ กุ้งจบการศึกษาอริยปัญญาตรีจากสถาบันวิชชารามแล้วก็ปริญญาโทจากสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะสาขา สาธารณสุขศาสตร์แล้วก็กำลังศึกษาปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สาขาพระไตรปิฎกศึกษาค่ะ วันนี้จะมาขออนุญาตสอบจบประกาศนียบัตร6 เดือนค่ะไม่ทราบคุณสมบัติครบหรือเปล่าคะ
ค่ะเดี๋ยวตรวจให้ค่ะ
ครบนะคะ ค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องคบและเคารพมิตรดีค่ะก็รวมอยู่ในหลายๆเรื่องค่ะเพราะวันนี้เป็นวันสอบจบก็มีทั้งกสิกรรมเพื่อการแบ่งปันเดี๋ยวมันจะมีรูปภาพแล้วก็ล้อไปตามรูปภาพค่ะทุกหายเฉียบพลันแล้วก็มีนำกิเลสมาถวาย <laughs> มาเล่าให้พี่น้องฟังด้วยค่ะ คบและเคารพมิตรดีค่ะคือกุ้งเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมตั้งแต่ปี52นะคะ แล้วก็ ภาคเพียรล้มลุกคลุกคลานมากับการลดละเลิกกิเลสมาเป็นลำดับลำดับค่ะ อยู่ได้เพราะว่าหมู่มิตรดีพิงเชือกอยู่ทุกบ้างสุขบ้างตามภาษาที่ได้เจอนะคะ ก็เป็นจิตอาสา รุ่นเก่าๆนะคะก็รวมอยู่ในครูกอด้วยอันนี้คบเคารพมิตรดีก็คือมีความภาคภูมิใจมีความศรัทธาในหมู่มิตรดีในกลุ่มของพี่น้องทุกภาคค่ะกุ้งเป็นจิตอาสาภาคกลางนะคะ ก็คือเมื่อวันก่อนค่ะก็มีพี่น้องได้มาบำเพ็ญค่ะจะเป็นทีมสัญจรของทีมสื่อ ครัวหมอเขียวค่ะได้มาที่บ้านนะคะ ก็ จะมีการทำงานเนี่ยค่ะก็จะไปบ้านจิตอาสาบ้านนั้นบ้านนี้แล้วแต่ว่าเราตกลงกันว่าจิตอาสาท่านไหนพร้อมพี่น้องท่านไหนพร้อมแล้วก็จะมีการถ่ายทำกันค่ะซึ่งก็ได้งานด้วยแล้วก็ได้มิตรภาพแล้วก็ได้ สนทนาธรรมนะคะได้ธรรมะแล้วก็ได้บำเพ็ญบุญร่วมกันค่ะกับหมู่มิตรดีค่ะ อันนี้ก็จะมาส่งกิเลสของพี่น้องอันนี้ก่อนละกันค่ะอันนี้ก็มีการแบ่งปันพี่น้องจิตอาสาที่ได้มาที่บ้านนะคะ ก็มีแหนแดงด้วยในสวนนะคะก็เป็นจังหวะพอดีที่ฝนเขาตกแหนแดงก็จะเกิดขึ้นพี่น้องก็มารับแหนแดงไปที่บ้านค่ะไปใส่พืชผักหรือว่าเอาไปเลี้ยงค่ะอันนี้ก็เป็น แบ่งปันก็คือเป็นช่วงที่ทำกสิกรรมไร้สารพิษก็จะมี แตงโมเหลืองค่ะก็เชิญชวนพี่น้องซึ่งเป็นกิเลสที่เก็บเอาไว้ <laughs> คือเก็บของหลายๆอย่างไว้ยังไม่กินยังไม่ใช้เพื่อจะมาถ่ายทำตรงนี้ค่ะดาวดอยนี่ขึ้นยอดอวบๆก็ยังไม่กินเดี๋ยวรอกิเลสบอกว่าเดี๋ยวรออวดเพื่อนๆก่อนให้เพื่อนๆมาชมก่อนมาถ่ายรูปไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดอะไรอย่างนี้ค่ะก็เป็นกิเลสแล้วก็เนี้ยค่ะกิเลสกามที่จะมาฝากพี่น้องก็คือในใจเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวให้พี่น้องปรับสมดุลพี่น้องก็จะมีพี่คน
ไม่ปิดค่ะกุ้ง
ขออภัยค่ะมือไปโดน
ค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นกิเลสกามที่จะมาสารภาพผิดกับพี่น้องนะคะก็คือวันที่พี่น้องมาที่บ้านเนี่ยคือเราเป็นเจ้าบ้านเนาะเราก็ไม่เคยที่จะมีพี่น้องที่จะมากลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้มาที่บ้านแล้วก็กุ้งก็เพิ่งสร้างบ้านเสร็จด้วยก็เป็นการเปิดบ้านครั้งแรกของกุ้งไอ้นี่กิเลสมันก็โตก็อยากจะให้พี่น้องได้มาทานนู่นนี่นั่นกันค่ะก็พยายามแบบว่าตามรู้สภาวะว่าเราจะไม่ซื้ออะไรเราจะไม่ทำอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้องบางท่านเนี่ยก็เอาของมาร่วมกันค่ะก็มีกิเลสตัวหนึ่งที่กุ้งอ่ะมีอยู่ว่าอยากให้พี่น้องเนี่ยปรับสมดุลฝนตกเนอะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรเงี้ยกุ้งก็ซื้อทุเรียนมานะคะ ซื้อทุเรียน มาสองกล่องใหญ่ๆเลยอ่ะแล้วก็บอกพี่น้องว่า ใครจะทานก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดูเอาอ่านเวทนาตัวเองดูสมดุลเอาร้อนเย็นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าตัวเองอยากกินแต่ไม่กล้าให้พี่น้องเห็นก็เอาไปแอบไว้ในช่องฟิต ยังไม่ได้กิน <laughs> เพื่อจะทำเป็นไอติมทุเรียนแล้วก็ดูลีลาก่อนว่ามันอยากจะกินวันไหนอะไรอย่างเงี้ยยืดระยะเวลาในการพิจารณาแต่จริงๆคือไม่ได้กินต่อหน้าพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มองคนนู้นกินคนนี้กินคนนี้ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งไปเจอแบบว่าพี่คนนึงอะค่ะพี่จิตอาสาคนนึงอะก็ถามว่าพี่ได้กินทุเรียนไหมรสชาติเป็นยังไงช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเราแบบตั้งใจอยากจะให้เขาทานกันอะไรอย่างเงี้ยพี่คนนึงบอกว่าพี่นะอดทุเรียนเอาพี่ตั้งศีลที่จะเลิกทุเรียนตลอดชีวิตโอ้โหแบบขนลุกแล้วแบบว่าเรานี่ทำผิดเนี่ยเราแบบซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเป็นความปรารถนาดีนานๆครั้งนึงที่จะเจอกันด้วยความเป็นเจ้าบ้านนะแล้วแบบว่ามันต้องตามรู้สติอย่างมากเลยค่ะมันทำยากมากเลยบางครั้งวิบากลงนะเราต้องแบบว่า ใช้สมาธิใช้สติปัญญาอย่างดีไม่ว่าจะทำอะไรทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันค่ะ ก็ยินดีในทุกสถานะใน ทุกฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านเราก็ยินดีแม้น้อยอะไรนะที่อาจารย์บอกว่าปิติแม้น้อยช่วยเสริมพลัง มันเป็นเครื่องอาศัยเนาะมันทำไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลดละ ที่จะ จัดการตัวนี้ให้สิ้นเกลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือมันทำได้มาหลายงวดแล้วแต่ว่างวดนี้มันพลาดพอพี่น้องมามันไม่ได้ละนันทะมันเลิงหน้ามันฟูอาจารย์บอกว่ายินดียินดีกิเลสตายยินร้ายกิเลสโตแต่ทำไมกุ้งว่ายินดีตรงนี้กุ้งกิเลสโตนะมันเหมือนกับว่า มันคนละประเด็นกันนะยินดีกิเลสตายยินร้ายกิเลสโตมันเป็นเรื่องที่อาจารย์สอนเมื่อวันก่อนกุ้งก็ตั้งใจฟังมากเลยว่า ยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงอะไรอย่างนี้ปิติแม่น้อยก็ช่วยเสริมพลังพระพุทธเจ้าตรัสอะไรเงี้ยกุ้งรู้จักแพทย์วิถีธรรมเมื่อก่อนกุ้งยังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเราพอยิ่งรู้จักแพทย์วิถีธรรมมากเท่าไหร่ตัวตนที่แท้จริงของเราความเลวร้ายมันออกมาเยอะมากเลยขนาดเราอยู่มาหลาย สิบเป็น10 ปีแล้วนะคะกุ้งคิดว่ามันยากจริงๆเลยนะถ้าเราแบบว่าเผินหรือว่าไม่ได้ มันทำได้แต่ว่ามันหลุดได้ทำได้หลุดได้ มันแสดงว่ามันยังไม่สิ้นเกลี้ยงกับการที่เราตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่กุ้งก็ ไม่เคยที่จะบอกว่าตัดทุเรียนตลอดชีวิต ก็คือกินก็ได้ไม่กินก็ได้ไม่อยากกินแล้วก็ไม่กินคือเรายังไม่ติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเกิดอยากกินขึ้นมาแล้วเราทำไม่ได้เนี่ยเรารู้สึกว่าเรา ล้ำเส้นที่เราทำไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ค่ะเอากิเลสมาส่งคุณรู้ค่ะแล้วก็พี่น้องให้เห็นว่าเรามีกิเลสตัวกามกินเนี่ยมันยากมากเลย มันยากมากเลยกับไอ้สิ่งที่เราอยากเนี่ยค่ะมันอยากเนี่ยมันทำให้เราทำอะไรได้ถ้าเราไม่อ่านเวทนาดีๆหรือว่าทิ้งช่วงให้มันแบบ เนี่ยกุ้งว่ากุ้งทำกุ้งสาไปใส่ช่องฟรีซที่มันเป็นไอติมกุ้งว่ายังไม่กินสดๆเดี๋ยวรอพี่น้องกลับไปก่อนเดี๋ยวจะแอบกินวันไหนวันนี้ว่าจะกินนะคะก็เลยว่ามาส่งให้พี่น้องรู้ดีว่าจะกินไหมเม็ดใหญ่มากเลยเอาแอบไว้ในช่องฟรีซ ค่ะก็เอาประโยชน์จากอันนี้ค่ะจากที่เราสู้เนี่ยเราก็ถือว่าเราสู้แล้วเราสู้แล้วเราพลาดเราก็ยังมีพลังที่เราได้รู้ว่าเราพลาดตรงนี้ค่ะแต่ก็ยังก้ำกึ่ง 50-50 อยู่กินก็ได้ไม่กินก็ได้ เดี๋ยวขอคิดอีกทีหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะก็เอากิเลสมาส่งพี่น้องกันนะคะแล้วก็แบ่งปันกสิกรรมด้วยเป็นกสิกรรมที่พี่น้องมาแล้วก็เอาของกลับไปที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งใจก็ยินดี ยินดีคือความผ่องใสเอาประโยชน์ให้ได้ในทุกเรื่องค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะที่จะนำมาส่งครูและพี่น้องค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะได้เห็นกิเลสนะคะแต่ว่ากิเลสก็เนียนนะ
เนียนมาก
กิเลสก็เนียนมากเลย ถือโอกาสนะเพื่อนไปหา แล้วก็มีคำพูดสวยๆอะไรนะให้เพื่อนได้ปรับสมดุล
ฝนตกแดดออกพี่นิดหน่อยสลับกัน
จริงๆอ่ะ ค่ะ
หาย
จริงๆจริงๆแล้วถูกกิเลสหลอกแบบอย่างเนียนเลยนะคะค่ะแล้วก็ พวกเราเป็นอะไรกับทุเรียนมากมายแบบว่าเรื่องของทุเรียนรู้สึกว่า ที่น่าล่ะได้ถูกบอกว่าหลายท่านได้ตั้งศีลนะคะตั้งศีลที่จะไม่กินไป ตลอดชีวิตเนี่ย พอฟังนี้เราสะดุ้งไหมสะดุ้งไหมคะ
สะดุ้งค่ะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในกระบวนการที่มาทำกิจกรรมบอกว่าพี่เลิกตลอดชีวิตยิ่งสะดุ้งซ้อนเลยค่ะที่เราแอบไว้ในตู้เย็นนั่นน่ะ เราก็ <laughs> แอบเป็นไอติมนะคะให้เขาเป็นไอติม
แล้วตอนที่เพื่อนบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์ตลอดชีวิตรู้สึกยังไงคะ
อันนั้นมันเหมือนเราเลิกได้แล้วอ่ะมันเหมือนไม่ได้มีอยู่ในใจเราแล้วแต่อันนี้มันยังติดอยู่มันก็เหมือนเรายังมีความผิดอยู่อ่ะเพื่อนไม่กินแต่เรายังกินทุเรียน แต่เนื้อสัตว์มันเลิกได้แล้วมันเลยไม่รู้สึกอะไร
อืม
เพราะว่าเราตัดขาดตรงนั้นนานมากแล้วมันไม่หวนแล้วอะแต่ว่าทุเรียนมันยังมีหอมไปหอมมาอยู่อะตัวนี้มันไม่รู้มันมีภพอยู่มั้งคะพี่นิดหน่อย
อืม มันยากกว่าเนื้อสัตว์เหรอ
มันยากกว่าไหมบางโอกาสมันยากกว่า เนื้อสัตว์นี่มันต้องห้ามจริงๆคือมันโทษจริงๆแต่อันนี้มันยังเห็นโทษไม่มากเพราะว่าเราปรับสมดุลได้ไงเดี๋ยวเราร้อนเกินเดี๋ยวเราเย็นเกินไงแต่เนื้อสัตว์ที่มันบาปจริงๆมันเบียดเบียนเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ย
อืม
มันก็ได้อยู่นะมันก็นานๆทีนึงก็ยังได้อย่าไปเลิกตลอดชีวิตเลยเดี๋ยวมันอยากกินขึ้นมาแล้วจะทำไงอ่ะตรงเนี้ยมันไม่บาปมากอะไรเงี้ยพี่นิดหน่อยกิเลสมันซ้อนมากเลย
เอ้ยพอมันไม่ได้ตรงที่อยากกินทุเรียนหรอกมันตรงที่ อะไรอาวรณ์ทุเรียนอยู่ติดทุเรียนอยู่ไม่ยอม จะสละออกนี่แหละตัวสำคัญนะคะอาเชิญป้อมค่ะ
โอ้เจริญธรรมครับพี่กุ้ง
เดินทางค่ะขอบพระคุณค่ะ
พี่กุ้งผมถามหน่อยสิว่าตะกี้อาจารย์บอกว่ายินดียินดีอะไรที่ตะกี้พี่กุ้งบอกมันสวนทางกับพี่กุ้งอ่ะ อาจารย์
อ๋อยินดีกิเลสตายินร้ายกิเลสโต
แล้วทำไมพี่กุ้งจะมายินดีแล้วทำไมเหมือนกิเลสมันโตเนาะ
ค่ะ
ก็เนี่ยผมจะไป
มันไม่ได้ตายยินกินยินดีกิเลสมันโตอ่ะอันเนี้ย
ผมขยายนิดนึงนะพี่กุ้งว่า ยินดีที่กิเลสตายเนี่ยมันก็เหมือนกับพี่กุ้งเลิกกินเนื้อสัตว์ได้เนี่ยเรามีความยินดีในการละแล้วในการปีกามในการอยากเสพ ไอตัวเนื้อสัตว์เนาะ แต่เรายังไปยินดีกับกิเลสที่ยังอยากเสพทุเรียนอยู่เนี่ย มันก็เลยเป็นยินดีตามกิเลสไปมันก็เคยคนละยินดี
ใช่ ใช่ พี่ก็เอาคำมาผวนดูไงเอาคำมาทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องดูมันอยู่ที่เหตุการณ์อยู่ที่เนื้อเรื่อง
เออ ไม่ใช่จริงๆสำคัญที่สุดเนี่ย มันเหตุการณ์เนี่ยมันสำคัญที่สุดก็คือใจเราเนี่ยมันจะมีความต่างแล้วความยินดีที่ละกิเลสมันตายกับยินดีที่มีกิเลสอยู่ แต่พี่กุ้งเห็นแล้วเนี่ยอยากจะต้องมั่นใจแม่นเป้าเลยว่าไอ้ตัวที่เรามีกิเลสอยู่นะมันอยากอะไร พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอย่างนี้ตะกี้เนี่ยไอ้ทุเรียนเนี่ย ผมก็เลยไปนั่งคิด ผู้ทุศีลเนี่ยมีธรรมอันลามกไม่สะอาดนะมีความประพฤติน่ารังเกียจมีการงานปกปิดไว้ไม่เป็นความสงบในใจนะ เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพรหมจรรย์ ที่เน่าเสียภายในที่มีชุ่มไปด้วยกาม แต่ตะกี้พี่กุ้งบอกแบบนั้นเนี่ยมันจะปกปิดอะ แล้วมันก็จะทำให้เราไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ปกปิดคำพูดไปทำพฤติกรรมที่ไม่ดีไม่พอนะเหมือนกับเราเป็นคนมีศีลเลยเราว่านั่นมากเลยแต่จริงๆแล้วใจเรายังผิดศีลอยู่อะ อย่ามีความที่เราเห็นแล้วเนี่ยตัวเนี้ยพี่กุ้งเห็นเลยว่าตัวเนี้ยคือโทษมันไม่ได้สุข เหมือนกับเสพแล้วมันสุขแต่จริงๆแล้วมันคือทุกข์ ก็มันทุกข์ชัดๆเนี่ยพอเราพูดเราพูดก็ทุกข์เลยเนี่ยเพราะเรารู้ว่ามันเป็นอะไรที่มันชุ่มไปด้วยธรรมอันลามก มันไม่ได้พี่กุ้งผิดนะ แต่เราไปยินดีเรายังเห็นเศษส่วนของความสุขจริงๆแล้วมันไม่ได้สุขมันทุกข์ นะพี่กุ้งเห็นแม่นเป้าแบบนี้พี่กุ้งจะเข้าใจเลยว่าตัวนี้แหละมันตีให้เรากรรมเราทำกรรมเป็นทุจริตกรรมทั้งหมด ดูสิว่าไม่กล้าพูดกับเพื่อนแล้วเก็บของไว้อย่างดีแล้วปล่อยเพื่อนกินกันไปละเนระนาดเลย <laughs> เนี่ยพี่กุ้งได้ตรวจใจตัวนี้นะครับว่าจริงๆแล้วความอยากของเราในตัณหาที่อุปาทานมันยึดมั่นถือมั่นในสุขนั้นอยู่นะมันยังยินดีตรงนั้นน่ะมันเลยไม่ยินดีในการสละ มันเลยไม่ปราศจากความตระหนี่ไปได้ นี่แหละก็คือใจเราที่เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์ ถ้าพี่กุ้งรู้ว่ามันทุกข์นะ เราจะรู้เลยว่า กามแม้เล็กแม้น้อยเนี่ยมันทุกข์หนักนะมันสั่งสมมากนะขนาดเนื้อสัตว์เราออกมาสบายนะทุเรียนเนี่ยมันง่ายกว่านั้นอีกเนาะ แต่จริงๆแล้วยากกว่านั้นคือตัวกาม ที่เราสั่งสมอ่ะมีเหตุผลทุกอย่างเลยนะแต่ให้เราทำให้ดี มีอย่างนี้มีเงื่อนไขอย่างเดียวคือต้องให้ได้ดั่งใจหมาย
อือฮึ
และสุขใจนะคือเราได้ตรวจสอบตัวนี้แหละครับพี่กุ้งเป็นกำลังใจให้เป็นการบ้านที่ดีแล้วก็ได้ตรวจสอบนะอ่ะอนุโมทนาครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะพี่น้องเรามาแบ่งปันเนี่ยตัวหลักเหมือนกับจะพูดถึงชื่อของทุเรียนจริงๆเรื่องของการที่เราติดสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นคือมันเป็นทุกข์ อยู่แล้วตัวนี้เนี่ยกิเลสที่มาหลอกจริงๆถ้าถามไปจริงๆนะกุ้งไม่ได้ ติดทุเรียนแบบที่ต้องเสพทุกวันอะไรก็ไม่ใช่นะ ก็ไม่ใช่แต่ว่าตรงที่ตัวที่เรา เราไม่มีคำตอบชี้แจงกิเลสไม่ได้ในการที่จะตัดเข้าไป เพราะว่าตอนนี้คำตอบมาเนี่ยตัวชี้แจงกิเลสมันไม่ออกมาเป็นการที่บอกว่าทำไมจะต้องไปไม่กินเขาตลอดชีวิตอะไรพวกนี้มันก็ใช้ปรับสมดุลได้เพราะว่ามันเป็นจุดของที่เราประเมินโทษมันไม่แรง แต่เราประเมินโทษเรามองไม่เห็นโทษมันไม่แรงมันกิเลสมันหลอกเราให้รู้สึกสุขทุกข์กับสิ่งนั้นอยู่ ซึ่งถ้าในเรื่องของถ้าเราล้างไปได้แล้วเราก็ จะนิ่งๆกับเขาได้นี่แต่นี่น่ะมันจะมีสภาวะหวั่นไหวอยู่พี่ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีแบบที่ป้อมบอกว่าเราได้เห็นว่ามันมีตัวใหญ่อยู่ บางท่านน่ะท่านก็เลิกเนื้อสัตว์ได้โดยยากลำบาก แต่ท่านไม่ติดทุเรียนเลยก็มี เราจะได้เห็นชัดว่าจริงๆมันมีเรื่องใหญ่ของแต่ละคนที่ว่าเป็นสักยะเป็นตัวใหญ่ของแต่ละคนที่ต่างกันด้วยนะคะ ที่ต่างกันเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นแล้วเรายินดีได้แล้วค่ะ แล้วเราค่อยหาเหลี่ยมมุมที่เราจะจัดการกับเขาไปตอนเขาแรงอยู่มันก็ยังล้างไม่ได้มันยังล้างไม่ได้เราก็ไปล้างตัวอื่นก่อนได้ ตัวนี้ถามว่ามันไปทำให้ ทุกโทษภัยกับสุขภาพไหม ผู้ไม่ได้เสพมันแบบที่จะไปเสียสุขภาพนะแต่ตอนนี้แค่ว่ามันเก็บตัวกิเลสไว้นี้ไว้อยู่ที่เราจะต้อง ทยอย ล้างเข้าไปไปล้างตัวอื่นที่มันล้างง่ายก่อน แล้วตัวนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ นะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อนุญาตให้เอาไว้ก่อนได้ไปเอาตัวอื่นออกก่อน
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ขอโอกาสค่ะ
ค่ะ
อ
ออน
อนฟังดูแล้วเหมือนกับว่าไม่กล้า ที่จะสละ ตัว อาจจะติดในอะไรออนก็ไม่ทราบแล้วนะคะในทุเรียนนะคะ ก็พยายามจะให้เหตุผลว่าจะมาปรับสมดุลร้อนเย็นอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วการปรับสมดุลเราสามารถใช้สิ่งประหยัดเรียบง่ายใกล้ตัวหาได้ง่ายอันอื่นก็ได้ใช่ไหมคะไม่จำเป็นต้องเป็นทุเรียน แต่อาจจะมีตัวหนึ่งที่มันอะไรอาวรณ์ในนั้นแบบเหมือนกับคุณรุ่นนิดหน่อยว่าออนก็ว่าพี่กุ้งไม่ได้ติดเยอะนะแต่มันมีตัวอะไรอาวรณ์ที่ไม่เด็ดขาดกับมันอยู่ <laughs> ก็อยากจะเสพอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจซะมันก็ไม่ได้มาเป็นเงื่อนไขให้ใจเราเป็นทุกข์ได้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่กุ้งค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบพระคุณครูทุกท่านค่ะ
ค่ะ เป็นจบหลักสูตร6 เดือนได้นะคะเพราะว่ากุ้งสมัครรุ่นที่2นะคะ สมัครเรียนรุ่นที่2ค่ะ โอเค เราได้ฟังหนึ่งเรื่องหลายท่านก็อาจจะติดอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าโจทย์นี้นะเป็นโจทย์ที่ พวกเราได้พี่น้องที่ท่านตั้งศีลว่าจะไม่รับประทานทุเรียนตลอดชีวิตจริงๆทุเรียนเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอกนะคะบางท่านก็อาจจะใช้ประโยชน์ได้ด้วย แต่มันผิดที่ไปติดเขา มันมีตัวที่เป็นตัวที่เรายังติดอยู่ก็เลยมีพี่น้องที่ท่านที่จะออกจากทุเรียนท่านก็ตั้งศีลนะคะตั้งศีลว่าจะไม่กินทุเรียนตลอดชีวิต ถ้าเราติดตัวอื่นอยู่เราก็ไปพิจารณาล้างตัวอื่นๆนะคะหรือว่าถ้าเราเห็นว่ามันยังเยอะอยู่เงี้ยเราก็ไปล้างตัวที่เรามีกำลังที่จะสู้ได้ก่อนได้นะคะในเรื่องของการล้างเรื่องอาหารมันยังมีติดอยู่อีกเยอะแยะอยู่แล้วเลือกตัวได้เลือกตัวจัดการไปแต่มีคำที่ทำให้เราได้มีกำลังใจในการล้างอีกคำหนึ่งนะคะก็คือว่าถ้าเราล้างตัวที่อยู่ในกำลังที่เราจะทำได้ก่อนเราจะได้กำลังคืนมาเราจะมีกำลังมากในการที่เราจะล้างตัวที่เราติดมากนะคะ เราก็ไปเก็บพลังจากการล้างตัวอื่นก่อนตัวเล็กตัวน้อยที่เราจับได้ว่ามันยังมีอยู่ก่อนนะคะ ที่เราทำได้ไม่ยากไม่ลำบากนะคะ เป็นการลำดับความสำคัญนะคะ เขามีโครงการในการวิเคราะห์เรื่องของการทำโครงการใดโครงการหนึ่งนี่ค่ะก็จะมีการวิเคราะห์ ความยากง่ายค่ะ วิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการปฏิบัติ มีข้อมูลที่เราจะเอามาปฏิบัติค่ะวิเคราะห์ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้น เอาน้ำหนักเหล่านี้นะคะมาคำนวณแล้วเราก็เลือกล้างตัวที่อยู่ในกำลังที่เราจะทำโครงการล้างเขาได้ก็แล้วกันนะคะ ต่อไปเชิญสร้างกลิ่นศีลค่ะเชิญค่ะ